ว่าเห็นพี่มันวิทย์แล้วนี่หวานมัน
เบรกมันออกเซ็ตไม่อยู่ เปิดเบรกไว้ไงตัวเมื่อกี้ไอเนี่ยหลุดอะปากฉีกอะเลยเปิดเบรกอ่อน ตัวนี้แม่งเซ็ตไม่เข้าอีกโอ้ กระสูบดักว่ะ โอ้ สูบชะโดนะน่าจะเป็นกระสูบ กระสูบใหญ่ โอ้โห เทพเลยครับ โอ้ย โอ้ น่าจะเกือบ2ใหญ่มากตัวนี้ กระสูบกับ King Frog buzzbait ครับ ทะลุทะลวงไม่เหลือ นี่ครับเสียงดังๆนะ กับกระสูบตัวใหญ่ๆเหยื่อพิชิตกระสูบเลยครับตัวนี้ King Frog buzzbait โอเคมาเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วก็ปล่อย